สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ กลับมาพบกับแอมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่อง YouTube นะคะแอมฟอร์ดโปรดีนะคะ เรียกได้ว่าภายในช่องของเรานะคะ มีรถรีวิวให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันอย่างมากมายนะคะ อยากให้ลูกค้ากด sub กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้นะคะ เพื่อแจ้งเตือนเวลาแอมลงคลิปใหม่ๆให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันนะคะ อย่างเช่นวันนี้เลยนะคะ รถในรุ่นของ Wildtrak นะคะ เรียกได้ว่าเป็นพี่เบิ้มสุดนะคะ เปลี่ยนแปลงโฉมด้านหน้าให้ลูกค้าใหม่ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะคะว่าชุดแต่งที่แอมแต่งให้ลูกค้าฟรีๆคันนี้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นบอกลูกค้าก่อนเลยนะคะ ว่าจองผ่านช่องทางของออนไลน์นะคะ ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยทุกๆการจองนะคะ ผ่านช่องทางของบริษัท Ford Auto Gallery ปทุมธานีทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชิ้นแรกที่แอมส่งแต่งให้ลูกค้านะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ชิ้นแรกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ อันนี้เราเปลี่ยนให้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ตัวกันชนด้านใต้นะคะ เราทำเป็นสีทูโทนให้ลูกค้าด้วยนะคะ สีดำตัดสีเงินนะคะ เรียกได้ว่าสวยงามมากจริงๆนะคะ กระจังหน้าลูกค้าเน้นเป็นดำล้วนด้วยนะคะ รวมถึงไฟ แอล อี ดี สาม ดวงตัวนี้นะคะ ที่เราใส่เพิ่มให้ลูกค้านะคะ แล้วก็เพจตัว Ranger ตัวนี้นะคะ อ่าตัดเป็นสีเงินเงาให้ลูกค้าด้วยนะคะ เรียกได้ว่าสวยงามมากจริงๆนะคะ ไฟตัว C นะคะ ถ้ารถสตาร์ทไฟตัว C จะเปิดให้ลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างนิดนึงค่ะ ค่ะในส่วนของด้านข้างนะคะ อยากจะนำเสนออีกนิดนึงนะคะที่เป็นตัวไฮไลท์ไคลแม็กของเราเลยนะคะ นั่นก็คือแม็กยางเนาะแม็กยางตัวนี้เป็นของโอตานินะคะ ขอบ สิบแปด นั่นเองนะคะแม็กตัวนี้เป็นแม็กสี two-tone นะคะ สีดำเงาตัดสีแดงด้วยนะคะ ยางโอตานินะคะ ที่เลือกใส่ให้ลูกค้านั่นหมายถึงว่ายางตัวนี้นะคะ ขอบ สิบแปด เสียงเบานะคะ เวลาวิ่งบนท้องถนนนะคะ จะไม่มีเสียงดังมากนะคะ เรียกได้ว่ายางเขาคุณภาพค่อนข้างโอเคเลยนะคะ สำหรับด้านบนเนาะตัวซุ้มล้อตัวนี้เราใส่เป็นไม่มีหมุดให้นะคะ มาพร้อมกับตัวชุดหน้าของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ด้วยนะคะ แล้วก็ชุดแต่งของเขาทั้งหมด นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวครอบชุดสีทั้งหมดนะคะ ของเขาจะมาเปลี่ยนเป็นสีดำเงาทั้งหมดแหละทั้งหมดแล้วนะคะ เรามาใส่ตัวเบ้าให้นะคะ กันสาดให้นะคะ เรียกได้ว่า สวยงามมากนะคะสำหรับรถ Wildtrak ปี สองพันยี่สิบ นะคะ แล้วก็ที่สำคัญ นะคะ Wildtrak คันนี้นะคะจะมาพร้อมกับ Roller Shutter ด้านหลังที่ติดมาคู่ตัวกับโรงงานนะคะ ราคารถจำหน่ายอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวแอมจะติดไว้ให้หน้าช่องนะคะ เรียกได้ว่าการทำงานของเขานะค่อนข้างโอเคเลยนะคะ เปิดปิดด้วยระบบรีโมทนะคะ ทั้งหมดด้วยนะคะ แล้วก็มีการการันตีรับประกันเข้าไปในตัว รถให้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายของกระบะนะคะ จะเป็น มีเรนเจอร์ให้ ด้วยนะคะ เป็นตัวครอบให้นะคะ การชนท้ายเหมือนเดิมนะคะ มาคู่ตัวโรงงานนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด สี่ จุดเท่าเดิมนะคะ ครอบไฟท้ายอันนี้เราใส่เพิ่มให้ ค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่อยู่ไกลนะไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะเสียค่าบริการด้านการจัดส่งนะคะ หรือจะเสียค่าบริการด้านการไฟแนนซ์นะคะ อันนี้เรามีบริการให้ลูกค้าฟรีๆด้วยนะคะ เรียกได้ว่าชุดแต่งนะคะ ลูกค้าอยากได้ Wildtrak แต่งแบบนี้นะคะ หรืออยากใช้เงินรับรถเท่าไหร่ สะดวกค่างวดที่เท่าไหร่นะคะ ทักเข้ามาคุยกันได้นะคะ อยากได้ โปรรถแต่งรุ่นไหนนะคะ กด sub เข้าไปในช่องของ แอม Ford โปรดีได้เลยนะคะ เรียกได้ว่า ราคาติดไว้เท่าไหร่นะคะ ไม่มีชาร์จเพิ่มแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ แอมเป็นคนคุยตรงๆนะ อยากได้ข้อเสนอไหน อยากได้ค่างวดเท่าไหร่นะคะ ทักมาคุยกันดีกว่านะคะ เอาข้อเสนอมาคุยกันนะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอารถสวยๆมาทิ้งไว้ให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันอีกนะคะ กดซับไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ